สวัสดีค่ะ สาวอุบลพาลุยมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มานั่งเว้าจากันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สาวอุบลมาเฮ็ดงานพิเศษเด้อค่ะเด้อ สาวอุบลสิบอกว่ามาเฮ็ดงานพิเศษอิหยังเนาะค่ะเนาะ อันสาวอุบลมา เฮ็ดงานก่อสร้างค่ะพี่น้องเฮ็ดงานพิเศษนะก่อสร้าง ก่อสร้างว่าติก่อสร้างหยังก่อสร้างเฮ็ดในไอ้ อาคารทำความสะอาดนะคะบ่ได้เฮ็ดก่อสร้างดอกค่ะก็ส่ำว่าเฮ็ดก่อสร้างล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างานหนักอยู่ค่ะ สาวอุบลเริ่มงานมื้อนี้ล่ะค่ะสาวอุบลไปสัมภาษณ์งานมาเมื่อวานนี่แล้วก็มื้อนี้ก็ เริ่มงานบ่ายสอง จนฮอดหกโมงบ่ทันฮอดหกโมงดอกค่ะอีกยี่สิบนาทีค่ะ หกโมง เขาเคยเขียนหกโมงนะคะ แล้วก็มื้ออื่นนี่สาวอุบลก็สิเริ่มส่ำเก่าแล้วค่ะบ่ายสองฮอดหกโมงคือเก่า หลังจากนั้น เขาก็ว่าจั่งจั่งมาคุยกันอีกว่าเธอสิเฮ็ดยาวหรือบ่ยาวนะคะ ข้างในบ่ค่ะข้างในก็สาวอุบลนี่เฮ็ดอยู่ในอั่นโรงบาลเด้อค่ะเด้อ โรงบาลในเมืองบ่อนที่สาวอุบลอยู่ค่ะ ก็ โอ้ยงานหนักอยู่เด้อพี่น้องคือขึ้นชื่อว่าก่อสร้างนี่นะคะบ่ว่าอยู่ไสก็หนักพี่น้องหนักอีหลี แต่ว่า สาวอุบลใจสู้นะพี่น้อง อิหยังมาสาวอุบลตำใส่อย่างเดียวว่าแต่ขอให้ได้เงินนะพี่น้องนะ พอได้มีอยู่มีกินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของเนาะค่ะเนาะพอมีเงินก็ได้ส่งให้ส่งให้พ่อให้แม่ใช้แหน่ นี่ล่ะค่ะ งานหนักเด้พี่น้องงานก่อสร้างอยู่ประเทศนอกนี่แต่ว่าก็เงินดีอยู่ แต่ว่าทำความสะอาดสาวอุบลก็บ่ทันรู้นะคะ สาวอุบลเราแต่เริ่มเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ก็หวังว่าสิได้เฮ็ดยาวๆ สิได้เงิน ไว้แต่ใช้แหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวอุบลก็บ่ได้เมือเมืองไทยนะค่ะ เขามีอันชุดฟอร์มให้เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งสาวอุบลใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ กางเกง กางเกงค่ะสาวอุบลก็ฮอดแต่ถอดนะคะสาวอุบลถอด เสื้อ นางสาวอุบลใส่เบิ่งเสื้อค่ะ เสื้อเสื้อกันหนาวบ้านเฮานะค่ะแล้วก็หมวก safety นะพี่น้องนะคะหมวก safety แล้วก็ รองเท้าเด้อค่ะเด้อ รองเท้าคู่หนึ่ง แล้วก็เสื้อตัวนี้ค่ะตัวหนึ่งสาวอุบลก็เสียไป ซักเพราะว่ามันแดดนะคะมื้อนี้ อุ๊ยอากาศอากาศหนาวไหมพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายสาวอุบลก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าสาวอุบลได้เฮ็ดงานก็สิเมื่อยเด้อค่ะ เพราะว่าวันอาจสิถ้าได้เฮ็ดนะค่ะถ้าได้เฮ็ดเรื่อยๆก็สิประมาณ เฮ็ดจนฮอดไอ้ เริ่มงานเจ็ดโมงแล้วค่ะ จนฮอดตอนค่ำพุ่นละนะค่ะจังว่า อันนี้ ฝรั่งแนมเบิ่งพี่น้องเขาสิว่าสาวอุบล <laughs> ร่างเกาะแล้วก็เว้าผู้เดียว พอได้กินน้ำเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ย สู้ๆค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังหมูกำลังใจสาวอุบลนี่เด้อค่ะเด้อโอ้ยสาวอุบลสู้ค่ะบ่มีซอยตำหนาลูกเดียวขอให้แต่บ่ได้งานเฮ็ดบ่แต่อย่าท้อพี่น้อง ท้อได้แต่ว่าอย่าถอยค่ะสู้ บ่ว่าอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันมีไผได้มานั่งกินนอนกินดอกพี่น้อง บ่ว่าอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทยคือเก่าก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากินคือจั่งบ้านเฮาเลยพี่น้อง อย่าสิว่าเจ้าของบ่ บ่สู้งานสู้การเด้อค่ะเด้อ สู้จังจังจังสิอยู่ได้เด้อค่ะเด้อเมืองนอกนี่ เพราะว่างานหยังก็ได้เงินเบิดนะคะว่าแต่ขยันว่าแต่สู้นะพี่น้องขอแต่สู้อย่างเดียว สาวอุบลก็สู้คือกัน อยู่นอร์เวย์นี่ค่ะอัน ถ้าบ่มีเส้นมีสายนะหางานยากเด้อพี่น้อง หมู่ก็ต้องมี อันทั้งผัวแน่ทั้งแฟนแน่สิทั้งญาติพี่น้องสิ ก็จั่งสิได้งานเฮ็ดได้พี่น้อง แต่สาวอุบลนี่ใครแน่อันจะว่าสาวอุบลได้งานไวนะพี่น้องเพราะว่า ย่าย่าเฮ็ดงานอยู่หันนะคะก็เลยฝากให้ก็เลยได้เฮ็ดงาน ผู้บางคนนี่โอ๊ยบ่ได้เฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อหมู่ก็สิ รู้จักกันอยู่นี่ก็ เขาสิซอยปานใดค่ะผู้ดีก็มีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เลือกคบเลือกหา จะได้เอาพี่น้องบ่ซั้นก็สมัครค่ะ ภาษาภาษาเว้าเป็นแน่บ่เว้าเป็นแน่คือจั่งสาวอุบลก็ตำสลดพี่น้องอย่าสิย้านอย่าไปย้านคนอยู่เมืองนอกอันย้านคนบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องบ่ย้านแล้วอดตาย ตำซะไปโลดว่าแต่อย่าตำอันซุ่มสี่ซุ่มห้าตำก็เบิ่งผู้เบิ่งคนนำแน่เด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้สาวอุบลก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องก็มาเว้าสู่ พี่น้องฟังเรื่องที่ว่าสาวอุบลเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ล่ะค่ะ แล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกำลังใจให้สาวอุบลในเด้อค่ะเด้อ ว่าถูกว่าผิดแน่ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เด้อค่ะเด้อก็อย่าถือสาค่ะ สาวอุบลเป็นคนตรงๆสินะคะเว้าโป๊กๆโป๊กๆจังซี่นะคะ ค่ะ เมื่อยเด้อพี่น้องเมื่อยหิวข้าวก็หิวอันถ้าแฟนมารับนะคะนะก็ ค่ะก็บ่มีหยังล่ะค่ะแค่นี้ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะคะเด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตาม เบิ่งคลิปให้สาวอุบลพาลุยในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจ กดติดตามกดกระดิ่งก็สิได้ อันเห็นคลิปใหม่ๆของสาวอุบล หาหอยก็สิไปอยู่เด้อพี่น้อง เก็บผลหมอกผลไม้ สาวขาลุยนะคะสาวอุบลสิพาไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ดอกค่ะจะได้ม่วนจักหน่อยก็ว่าเฮ็ดออกอีกพี่น้องโอ้ไม่ได้แนวไปล่ะค่ะแต่ช่วงนี้ขอสาวอุบลเอาเงินก็ได้อค่ะเด้อหาเงินหาคำบ่ได้ซื้อกินซื้ออยากเนาะค่ะเนาะอาหารไทยก็แพงๆได้อพี่น้องเด้อ นะคะเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเด้อค่ะเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนฝัน ฝันเห็นเลขก็มาบอกสาวอุบลเด้อค่ะเด้อ มาคอมเมนต์ในใต้คลิปก็ได้ค่ะสิถูกหวยพอได้ ถืกเลขนะคะสาวอุบลแห่งบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อซื้ออยู่ดอกหว้าล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ค่อยถืกนะคะก็จะถืกเลขแน่นะคะว่ามันเป็นจังไดความรู้สึกว่าถืกเลขนะคะเนาะก็อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อไปละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ